ถุงทองนะคะ อ้อนแม่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนถุงเพชรก็เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆแม่เขา นะคะ เวลาอยู่ใกล้ต้องมีแม่ด้วยนะ แม่จะทำให้เขาคุ้นเคยกันนะคะ แม่จะต้องไม่ห่างถุงเพชรด้วยนี่อ้อนแม่ค่ะ FC ดูเอาเถอะ เนี่ย แผลแห้งดีนะคะ ขนเริ่มขึ้นนะคะ แม่พยายามให้เขาทั้งคู่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เด็กเนาะก็ต้องการความอบอุ่นจากแม่นะคะ ส่วน ถุงทองก็เนี่ยค่ะ อ้อนแบบเนี้ย อ้อนเอาโล่ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อ้อนแม่ดูเอาเถอะดูเอาเถอะ ก็มีลูกด้วยแต่ก็ ไม่ได้ให้ลูกเข้าใกล้สักทีเดียวนะคะ ยังให้ถุงเพชรนั่งมองอยู่นะคะ ถุงเพชรก็ยังนั่งมองอยู่ตรงนี้ แม่ก็ต้องคอยปลอบประโลมไว้ก่อนนะคะ ให้เขามีความสุขก่อนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาใกล้ๆกันแบบ สนิทกันชิดกันนะคะ FC เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ดูเขามองแม่เขา ดูเขามองแม่เขา มองแม่ถุงทองใหญ่เลยว่าทำอะไรแม่ ดูเขานั่งมองแม่เขา อ้อนไม่เลิก ขณะนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนนะคะ แม่ก็นอนดึกเนาะ กว่าจะกล่อมลูกๆแต่ละตัวให้เขารู้สึกว่าแม่ไม่ทอดทิ้ง เดี๋ยวแม่ก็คงจะไปกล่อมอีกข้างนอกนะคะ บนโต๊ะกินข้าวนั่นก็เป๋าตังนะคะ เดี๋ยวคงจะต้องออกไปข้างนอกไปแต่ละตัวแต่ละตัว ให้ครบทุกตัวก่อนนะคะ แม่ถึงจะนอนได้ แล้วตีสองก็ออกไปให้ข้าวแมวจร นั่นคือกิจวัตรประจำวัน ของแม่นะคะ พอหรือยังคะ เมื่อยแล้วค่ะแม่เนี่ย โอเคไหมคะ ขึ้นไปหาถุงเงินไปลูกปะ ยังกลัวๆแม่เขาอยู่ดูทำท่า ยังอ้อนอยู่ค่ะ ดูสิ ยังอ้อนอยู่เลย ไปหาถุงเงินที่ลูกถุงเงินอยู่บนห้องพักคนเดียวปะ ไปเป็นเพื่อนถุงเงินมั่งปะ ถุงเงินยังไม่กล้าลงมานะคะ คือลงมาแต่ว่าลงมาไม่นานนะคะ ลงมาแอบดูแล้วก็ขึ้นไป ส่วนเขาเนี่ยขึ้นลงได้สะดวกแล้วนะคะ ดูนั่งมองแม่ตัวเอง น่าสงสารไหม เนาะ นั่งมองใหญ่เลยดูสิ เนี่ย นั่งมองตลอดเลย ว่าแม่ทำอะไรเห็นไหมคะ ความน่ารักของเด็กนะ นั่งๆไปก็จะมีหมาขี้อิจฉามานะคะ ทำให้แมวตกใจเสมอ นะคะ เดี๋ยววงแตกค่ะ นี่ค่ะ วงเริ่มแตกละ ถ้ามีหมาขี้อิจฉาตัวนี้มาวงเริ่มแตกนะคะ ดูสิ มองแม่ขึ้นไปละ เห็นไหมคะ มองแม่ขึ้นไปละ ไปกินข้าวค่ะ ถุงเงินไปกินข้าวนะคะ ถุงเงินกินข้าวนะคะ กินข้าวต่อ เดี๋ยวก็ลงมาค่ะ คงจะรำคาญอังไลด้วย แต่ก็น่าสงสารอังไลเนาะ ก็อยากอยู่ใกล้แม่ ทำยังไงได้ นะคะ เป็นธรรมดาค่ะ บ้านหลังนี้ แม่จบคลิปที่สั้นๆตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอก ข้างนอกกรงใหญ่นะคะ ไล่ดูทีละตัว จบคลิปที่ถุงเพชรนะคะ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนสำหรับคลิปนี้คืนนี้เป็นคลิปสุดท้ายของคืนนี้นะคะ